นิทานเรื่องเมตตาอุปบารมีอน,นิสงส์แห่งเมตตาของท่านที่ปายนะดาบทในอดีตการพระเจ้าโกสัมพิกะกรองราชสมบัติในนครโกสัมพีแคว้นวังสะมีพรามณ์สองตนมีทรัพย์สมบัติคนละแปดสิบโกดเป็นสหายรักกันภายหลังเห็นโทษในกรรมคุณเกิดเบื่อหน่ายในคารวาวิสัย จึงแบ่งทรัพย์ให้บุตรภรรยาที่เหลือให้ทานแก่คนยากจนอนาถาออกบวชเป็นดาบทอยู่ณป่าหิม,มพานเที่ยวแสวงหามูลพราหารเลี้ยงชีพอยู่ถึงห้าสิบปีเมื่อต้องการจะลิ้มรสเปรี้ยวหวานมันเค็มบ้างได้เที่ยวไปถึงชนบทแคว้นกาสีท่านทีปยนาดาบทมีเพื่อนคู่หนึ่งชื่อมนดบ เมื่อพระดาบทเข้าไปเยี่ยมจึงจัดการต้อนรับทำศาลาให้พักถวายปัจจัยสี่อย่างบริบูรณ์พำนักอยู่ที่นั้น 4, สาถึงสพันษาแล้วพากันไปยังเมืองพารานศีอาศัยอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งทันทีปยนาดาบทอาศัยอยู่ที่นั้นพอสมควรแล้วกลับมาพักอยู่ที่สหายามณดอีก แต่อีกองค์หนึ่งยังอาศัยอยู่ณป่าช้านั้นต่อมาวันหนึ่งโจรคนหนึ่งขึ้นบ้านลักทรัพย์เจ้าของตื่นขึ้นก็ไปแจ้งตำรวจพากันออกติดตามมาอย่างกระชั้นชิดโจรเห็นไม่ได้การจึงทิ้งข้าวของที่ลักมาไว้หน้าประตูบรรณาศาลาที่พระดาบทอาศัยอยู่เมื่อเจ้าของกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่นั้นพบสิ่งของต่าง และพระดาบทในบรรณาศาลาสำคัญว่าพระดาบทเป็นโจรจึงพากันเข้าจับกลุมคุกคามได้คําหยาบคายซ้อมจนถึงกับบาดเจ็บขู่ตะคอกว่าไอ้ดาบทถอยน้อยกลางวันทําเป็นดาบทผู้ทรงศีลกลางคืนออกเที่ยวลักทรัพย์ชาวบ้านแล้วควบคุมตัวไปส่งราชสำนัก พระเจ้ากรุงโกสัมพีมิได้ทรงพิจารณาให้ถี่ท้วนท่องแท้โปรดรับสั่งให้ลงโทษทันทีเจ้าพนักงานเอาเหลาไม้ตะเคียนเสียบแต่ไม่เข้าพระดาบทเห็นกรรมในอดีตของตนเคยเอาไม้ไผ่แหลมปักกลางหลังมแมลงสาบไม้หักคามแมลงสาบไม่ตายเห็นว่าตนจะหนีกรรมหนีไม่พ้น จึงบอกแก่เจ้าหน้าที่ว่าต้องเอาไม้ไายเสียบจึงจะเข้าเจ้าพนักง,งานทำตามดาบทดสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสเลือดไหลโสมออกมาทางช่องเลา้าสวยผลกรรมนั้นอยู่ต่อมาวันหนึ่งท่านทีปยนาดาบทดคิดถึงสหายขึ้นว่าเราไม่ได้พบกันนานแล้วออกเดินทางมาเยี่ยม พอมาถึงกลางทางได้ข่าวนั้นได้พบกันแล้วจึงถามว่าสหายไปทำผิดอะไรหรือท่านตอบว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยดาบทีปยนะจึงถามว่าถ้าเช่นนั้นท่านจะรักษาใจไม่ให้โกรธแค้นพวกนี้จะได้ไหมจึงตอบว่าเพื่อนเอ๋ยแม้เราจะถูกลงอาญาถึงเพียงนี้ แล้วก็ตามเราก็ยังไม่โกรธคนที่จับเราหรือพระเจ้าอยู่หัวที่โปรดให้ลงโทษเราเลยเราเจริญเมตตาภาวนาให้ท่านเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาท่านทีปะยะผู้สหายพูดว่าถ้าเช่นนั้นร่มเงาของผู้มีศีลเช่นสหายนี้ย่อมเย็นสำราญแน่ท่านจึงนั่งพิงหอกเหลาที่เสียบกายพระดาบทอยู่นั้น เลือดที่ไหลออกมาได้เปื้อนผ้าครองของท่านทีปะยะนะติดกลางไปทั้งตัวขณะที่ท่านนั่งพิงหลาวอยู่นั่นเองคนทั้งหลายจึงพากันไปกราบทูลพระเจ้าโกสัมพีให้ทรงทราบพ,พระองค์เสด็จมาอย่างที่นั้นตรัสถามว่าท่านทีปะยะนะเหตุใดท่านจึงมานั่งพิงหลาวอยู่อย่างนี้ช่วยบอกโยมด้วย ท่านถวายพระพรว่ามหาบพิษอาตมาภาพนั่งรักษาดาบทนี้อยู่มหาบพิษทราบหรือเปล่าว่าพระดาบทผู้นี้ทำผิดอะไรพระเจ้าโกสัมพีตรัสว่าท่านทีปยนะโยมยังไม่ทันพิจารณาสั่งลงโทษไปพระดาบทถวายพระพ,พรว่าบอพิษพระราชสมภารเจ้า บรรดาพระราชามหากษัตริย์ต้องทรงพิจารณาใคร้ครวนก่อนแล้วจึงทำจึงจะสมควรพระราชาทรงทราบว่าพระดาบทนั้นไม่มีความผิดโปรดให้ถอนลาวออกแต่ถอนไม่ออกเพราะกรรมเก่าของท่านท่านจึงบอกให้ราชบุรุษเลื่อยให้ขาดเสมอเนื้อลาวจะคาอยู่เช่นนั้น ด้วยกรรมของท่านและพระราชาโปรดให้บำรุงพระดาบทนั้นตลอดไปฝ่ายท่านทีพยนาดาบทเมื่อรักษาสหายจนดาบทจนสบายดีแล้วก็กลับมายัางบ้านมนดบอีกวันหนึ่งมนดบได้ทราบจึงออกต้อนรับให้อยู่ในบรณารณศาลาของตนบำรุงด้วยปัจจัยสี่อย่างผาสุกโดยควร มณฑปพาบุตรและภรรยานำเครื่องสักการะบูชาไปนมัสก,การพระดาบทลูกชายคนหนึ่งชื่อยันทัดเล่นลูกคางอยู่ท้ายอาสมลูกคางกระเด็นตกลงในโพรงจอมปลวกซึ่งมีอสรพิษอาศัยอยู่ในนั้นเด็กชายยันทัดไม่รู้ว่ามีอสารพิษจึงล้วงเอาลูกคางถูกอสรพิษกัดมือ สลบลงไปนะที่นั้นเองมนดบจึงอุ้มลูกชายมาวางตรงหน้าพระดาบทพูดอ้อนวอนว่าท่านขอรับธรรมดาดาบทย่อมรู้จักยาและเวทมนต์อยู่บ้างขอท่านช่วยรักษาลูกของผมให้หายด้วยเถิดขอรับพระดาบทตอบว่าเราไม่รู้จริงๆนะโย,ยมอาตมาเป็นพระเป็นหมอไม่ได้ มนฑบกล่าวว่าท่านขอรับถ้าเชนั้นขอท่านได้ตั้งเมตตาจิตช่วยลูกผมด้วยเถิดท่านทีปยนะดาบทวางมือที่ศีรษะยันทัศแผ่เมตตาตั้งสัตยาธิศฐานว่าเรามีจิตเลื่อมสายอยู่เจ็ดวันเท่านั้นมีความต้องการบุญจึงได้ประพฤติพรหมจรนยร์ ต่อจากนั้นเราต้องทนประพฤติพรหมจรรย์มาถึงห้าสิบปีเศษด้วยความสัตย์นี้ขอพิษนี้จงคลายเถิดพร้อมทั้งตั้งสัจจะกิริยาด้วยอำนาจแห่งเมตตาจิตพิษก็จะคลายออกจากกายไหลลงสู่ดินไปยันทัศลืมตาเห็นบิดามารดาพลิกกายนอนเฉยอยู่พระดาบทจึงบอกกับมนดบว่า กำลังของเราทำได้แค่นี้ต่อแต่นี้ท่านจงใช้กำลังของท่านบ้างเถิดมณดปผู้บิดาจึงตั้งเมตตาจิตทำสัจจะเกิริยาว่าเราเห็นแขกมาถึงบ้านบางครั้งไม่พอใจเลยแม้สมณพราหมณ์ผู้พหูสูตรก็ไม่ทราบเรื่องนี้เลยคือเราได้เห็นพระมาถึงบ้านเพื่อขอพักหรือขอบินทบาท บางครั้งเราไม่พอใจจะให้พักหรือถวายบินทบาทแต่เราไม่แสดงอาการที่ไม่พอใจให้ปรากฏเรานั่งแลดูด้วยสายตาที่แสดงความรักอยู่แม้สมณพราหมณ์ผู้พหูสูตรก็ไม่รู้ได้แม้เราจะไม่ประสงค์ให้ทานได้ด้วยความสัตว์นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ยันทัดลูกค้าเถิด พิษท,ที่เหลืออยู่ก็ซึมเข้าแผ่นดินไปยันทัดลุกขึ้นนั่งได้มนดบจึงบอกแก่ภรรยาผู้เป็นแม่เด็กว่าเธอจา๋าตอนนี้เธอจึงช่วยการรักษาลูกเราเถิดภรรยาบอกว่านายดิฉันไม่กล้าจะพูดต่อหน้านายได้มนดบตอบว่าจงพูดไปเถอะขอแต่ให้ลูกเราหายก็แล้วกัน นางจึงตั้งเนตตาจิตกล่าวสัตยาธิษฐานว่าลูกรักอสารพิษมีเดชมากตัวที่กัดลูกนั้นแม่ไม่ชอบใจเลยพ่อของเจ้าก็ไม่แปลกกันกับอสารพิษนั้นแม่ไม่รักเหมือนกันด้วยสัจจะกิริยานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ลูกยันทัศด,ด้วยเถิดพร้อมกับสัจจะกิริยา พิษก็หมดจากตัวเด็กยันทัดลุกขึ้นวิ่งเล่นได้ตามปกติเมื่อลูกปลอดภัยแล้วมนดบจึงถามดาบทว่าธรรมดานักบวชย่อมระงับกิเลสได้ด้วยฌานภาวนาฝึกอินทรีย์มีจกักษุเป็นต้นให้หมดมนทินได้นอกจากท่านทีปยนะจะฝึกใจประพฤติประมรรย์อยู่ได้เป็นอันไม่มีท่านขอรับ ท่านเกลียดชังอะไรหรือจึงฝืนใจประพฤติพรหมรจันอยู่ได้ทำไมไม่สึกออกมาครองเรือนเล่าท่านดาบทตอบว่าโยมณโดบคนมักติเตียนว่าคนที่ออกบวชด,ด้วยศรัทธาแล้วกลับสึกมาครองเรือนนั้นว่าเป็นคนเหลวไหลคนกลับกรอกเหมือนเด็กชาวบ้านเราเกลียดถ้อยคำเช่นนี้อยู่แม้จะไม่มีความปรารถนา ก็ต้องทนประพฤติประมรจั์ต่อไปนี่เป็นฐานะที่วินยูชนสารเสริญและเป็นฐานะแห่งสัตรบุรุษเราจะทำบุญด้วยเหตุนี้แหละท่านดาบทย้อนถามอีกว่าท่านเลี้ยงดูสมณพราหมณ์และคนเดินทางให้อิ่มน้ำสำราญในเรือนท่านมีข้าวน้ำสมบูรณ์ใครมาก็กินได้ทุกเวลา เราขอถามท่านว่าท่านเกลียดคําอะไรแม้ไม่มีความประสงค์ก็ยังทนให้ทานอยู่ได้มนดบตอบว่าบิดามารดาปุย่าตายายญาติพี่น้องของเราเป็นคนมีศรัทธาเป็นทานบดีรู้หลักปรารเราอนุวัตตามธรรมเนียมของตระกูลนั้นคิดอยู่ว่าอย่าได้เป็นคนดัดจารีด ประเพณีของตระกูลนั้นจึงแม้มีศรัทธาเราก็ให้ทานได้แล้วมันดบจึงบอกภรรยาว่าแม่มหาจำเริญเราได้กับเจ้าตั้งแต่เจ้าเป็นสาวรุ่นมีปัญญายังไม่สามารถตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาเธอยังไม่เคยแสดงความรักให้ประจักษ์เลยเจ้าไม่รักเราเลยเธอปฏิเสธฉันอยู่ เราขอถามว่าเพราะเหตุใดเธอจึงทนประนิบัติฉันอยู่ได้นางตอบว่าท่านเจ้าขาแต่ไหนแต่ไรมาภรรยาที่มีผัวบ่อยๆไม่มีในตระกูลนี้เลยดิฉันประพฤติตามธรรมเนียมของตระกูลแม้จะไม่พอใจก็ทนประพฤติอยู่ได้นางกล่าวเช่นนั้นแล้วก็คิดว่าความลับเราไม่ควรกล่าวต่อหน้าสามีเลย เราได้กล่าวไปแล้วเขาคงโกรธเราเราจะขอขมาโทษต่อเขาต่อหน้าพระดาบดเมื่อจะขอโทษจึงกล่าวว่าข้าแต่ท่านมนดบวันนี้ดิฉันพูดไม่สมควรขอท่านจงอดโทษแก่ดิฉันด้วยเถิดเพราะดิฉันเห็นแก่ลูกยันทัดจงลบถ้อยคำนั้นเสียเถิดสิ่งใดๆในโลกนี้จะรักเท่าบุตรไม่มีแล้ว ลูกเราได้รอดชีวิตแล้วมนดบกล่าวปลอบภรรยาว่าลุกขึ้นเถิดฉันไม่ถือโทษเธอต่อไปจงตั้งใจปฏิบัติโดยชอบเถิดแม้เราก็จะตั้งใจให้ทานด้วยศรัทธาต่อไปฝ่ายพระดาบทก็ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เพื่อพระโพธิญาณต่อไปทุกฝ่ายต่างปรีดาปราโมทในความประพฤติของตน นี้เป็นผลแห่งเมตตาเมตตาที่ท่านทีปยนะดาบทแสดงออกเป็นคนแรกในคราวนี้จัดเป็นเมตตาอุปบารมี